แตงโมมาแต่สวรรค์แต่มาขายอยู่ไอ้ท่าแขก
ราคาพิเศษเลย
ป้าดค่อยคือเป็นคนพิเศษของเจ้าไทยล่ะ <laughs> อ่ะตอนนี้ ผมก็อยู่ที่ ตัว เมืองนครพนมนะครับเดินจากบขส เพื่อที่จะ ย่างไป ด่านนะครับด่านด่านท่าเรือนครพนมนะครับ เพราะว่าวันนี้ จะมีภารกิจนะข้ามไปที่ สปป.ลาวเนาะ อันนี้พี่น้องนู้นไกลๆนู่น เห็นอยู่ปะ ที่เป็นภูเขาอะ ตอนนี้เดินอยู่แถวในเมืองนะครับ เช้าๆ อากาศก็ดีอยู่ครับ ย่างย่างย่างพี่น้องย่าง ตอนนี้ ก็ เดินมา ใกล้สุดซอยแล้ว นะพอมาเดินสุดพุ่นนะครับ ก็จะเลี้ยวขวา เดินเลาะอยู่ในตัว อำเภอเมืองนครพนมนะครับ ก็มาดู บ้านเก่าๆตึกรามบ้านช่องเก่าๆก่อนจะเดิน ทาง ขึ้นเรือแล้วก็ข้ามไปที่ ท่าแขกนะครับคำม่วน ประเทศลาวเนาะ ก็เดินมาจากนู่นด้วยครับ ทางบขสเดินกินข้าวแล้วก็เดินมาเลยโอ้ ร้านแถวนี้สวยอะ วิวดีมากเลย คักอยู่ บรรยากาศสวยนะครับแบบตรงนี้มันเป็นเหมือนถนนคนเดินอะ สองข้างทางงามอยู่ ดูร้านรวงก็งามนะ เหมาะกับการมาท่องเที่ยวนะ พักผ่อนเนาะ เส้นริมโขงเนี่ยมันน่าออกไปมันจะเจอริมโขงแล้วครับนี่ นี่ครับ หอนาฬิกาเลี้ยวมาทางนี้ก็เจอหอนาฬิกา อืม เตรียมงานว่านี่ เตรียมงานปีใหม่ ตรงหอนาฬิกา นี่ผมก็จะเดิน เลาะ นู่นครับฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งลาวเห็นปะภูเขา กั้นกลางด้วยแม่น้ำโขง มา เขาดาวเขาดาว นี่ครับ นครพนมนี่ก็มีแหล่งท่องเที่ยวจุดพักผ่อนเยอะนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นหอหอนาฬิกา เหมาะเนาะมาถ่ายรูปมาถ่ายอย่างพักผ่อน ตอนนี้ผมก็เดินมา ใกล้ถึง ท่าเรือแล้วนะครับท่าเรือแล้วก็จะเป็นตมเนาะ เดี๋ยวจะทำเรื่อง ข้ามแดนนะครับ ทำเรื่อง ซื้อตั๋วเรือ แล้วก็ทำเรื่อง ตรวจ คนเข้าเมือง เข้าออกอะไรพวกนี้ นี่ครับ รถหลายเข้ามาข้างในดีกว่า ถึงแล้วฮะตอนนี้นะข้างหน้านั่นแหละจะเป็นตึก ท่าเรือแล้วก็เป็นตมนะครับเดี๋ยวผมเข้าไปทำแล้วเดี๋ยวจะ ให้เบิ่งอีกเรื่องข้างนอกว่า ทำเรื่องเสร็จแล้วเป็นแบบไหนเนาะ ตอนนี้ก็อยู่แถว เมืองท่าแขกเนาะพอดีเห็น ร้านแตงโมจอด วางขายเต็มสองข้างทางเลยครับ นี่ออกมาจากตัวเมืองท่าแขกเนาะ
ใหญ่กูหัวอีก
ฮะ
ใหญ่
ใหญ่เนาะ
อืม
บักโมพันใหญ่ ใช่ไหมค่า ถามเพิ่นก่อนนะเพิ่นขายแนวใดเอามาแต่ทางใดจังใด
บ่มีบ่มีแบบสีเหลืองๆบ่
เหลืองบ่มี
บ่มีเนาะมีแต่สีแดง
อันไม่ค่าถ่ายคลิปเจ้าเนี่ยเด้อ งามนะหน่วยเท่าไหร่เจ้าขายนี่
ไปเจ้าห้าไง
เศร้าห้า
ๆหน่วยเจ้าห้า
ขายให้ไอ้สามสิบไง
โอ
ขายไอ้สาม้สิบโอ้ราคาพิเศษเลย
สามสิบอ่ะ ป้าดค่อยคือเป็นคนพิเศษของเจ้าเถอะล่ะ <laughs> ขายคู่มือปะ โอ้อยู่นี่บ้านเขาเอิ้นบ้านอย่างนี้
อันนี้ป่ะมันน้ำตาล
แม่น ฮะ
น้ำตาล
น้ำตาล
บ้านตาล
อืม
เจ้าเดี๋ยวเป็นคนทางนี้บ่หรือว่ามาแต่ทางอื่น
แม่นคนบ้านนี้เนี่ย
บ่
คนบ้านนี้
มักโมเจ้าปลูกเองบ่หรือจังได
ซื้อเต้าคนมา
อืมไม่ค่าซื้อแนวไหนเนาะไม่ค่าไม่ค่าเจ้าซื้อแนวใด
น้อย
ซื้อน้อยบ่
เออ
สาวน้อย
อันแตงโมอันแตงโมกับแม่ค้าผู้ใดยิ้มผู้ใดสิหวานกว่ากันเนาะ เจ้ายิ้มหวานกว่าแตงโมพุ่นเนาะ
ยิ้มหวานของโมบะ
เอ อ
เอ้าได้ยิ้มได้เห็นแล้วยิ้มเห็นแล้วยิ้มหวานนะผมกินของโมได้นะมันเราหวานของโมนะ
ฮะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุดหนุนเพิ่นก่อนนะค่าแต่อันถามเพิ่น
ไม่นึงเจ้า
เอาไหมเจ้าเจ้า
เขาสิเอาหลายกว่านั้นได้อยู่บ่
โอ้ยได้
<laughs>
หลายกว่านั้นจังน้อยเราจะหลายกว่านั้นนะ
เบิ่งก่อนนะหน่วยเท่าใดเพิ่นถามก่อนสาวหยังนะเมื่อกี้นะลืมแล้ว
สาวน้อย
สาวน้อยเนาะ
มันมีหลายไซส์เนาะมีหนึ่ง สอง
อันเขาเจ้าปลูกเขาเจ้าปลูกเขาเจ้าปลูกทางใดนี่
สามสี่ห้าหก
อันนี้หว่ามาจากไทย
ไต
สวัสดิ์
มาแต่สวรรค์เขต
สวรรค์ อ๋อแตงโมมาแต่สวรรค์แต่มาขายอยู่ไอ้ท่าแขกขายซุปีอยู่นี่เนาะ
จบ
แม่
เจ้าขายอยู่นี่จักปีแล้ว
ไปหาเอามาขาย
หากออกมาขายมื้อนี้มื้อแรกบ่
แม่
โอ้ยเฮาคือโชคดีแท้คือดวงดีแท้ละมาพ้อสาวน้อยพร้อม อุดหนุนแตงโมแล้วก่อนมันหน่วยเท่าใดนะในใหญ่นี่
อันนี้หว่าอันนี้สามสิบ
สามสิบ
หน่วยใหญ่สามสิบ
เอา สองหน่วย
สามสิบเลยบ่
อืม
แซ่บ
ตัวพุ่นเด้ตัวใหญ่เด้หน่วยเท่าใดตัวใหญ่ บ่
อันไปลักเซา
อันนั้นใหญ่เลยบ่
บ่เอานี่แหละสองหน่วย
ไปลักเซาเขากะเขาก็ว่าเมาอยู่แถวท่าแขกเขาว่าหมองโมอืมไปลักเซา
อาจจะเลือกให้งามๆหวานๆเด้อ บ่ มักโมรักสาวมาเอาอยู่พี่คือกันบ่
มารับ
แม่นนะ
เมาแถวนี้บ่รู้ว่ารับหม่องไหน
อืม
ก็แถวแถวรักษามึงเจอกับเจ้าตรงลงมา
รับหม่องมัน
อืม
อืม
อันนี้เนาะ
แม้นแล้วเจ้าเลือกให้ข้อยก็ถูกใจเขาโลดแหละ
อืม หน่วยใหญ่ๆ
หน่วยใหญ่
อันที่เกาะปกๆอะเกาะหาหน่วยดิบให้เจ้า
<laughs> อันแม่นบ่
พ่อแม่เนาะ
บ่แม่นบ่ สามหน่วยเท่าใดสามหน่วย
นี่ หยอกไหมคะ <laughs> เห็นแล้วยิ้มหวานกว่าหมักโม่
เนาะยิ้มเจ้า
สมเลยเจ็ดสิบ
เลยหยอกให้ยิ้ม
เจ้ายิ้มให้แน่อ๋อเจ้าถือแตงโมแล้วเจ้ายิ้มให้แน่จักหน่วยหนึง
ไว้ตาย
เจ้าถือแล้วเจ้ายิ้มให้แน่ข้อยสิถ่ายรูปเจ้าไว้
ไว้
ยิ้ม ไอ้อ๋อขอบใจเด้อสาวน้อยเด้อ
บ่กินแล้วหมักโม่หวานแล้ว
หมกโมจืดไปเลยอ่ะ นี่ครับมาซื้อแตงโม
ได้หมักโม่ละ สองหน่วยเนาะ
กับสาวน้อยนะครับอยู่ท่าแขกเนาะ
เนี่ยแม่นท่าแขก
ออกมาจากท่าแขกประมาณสักขับรถกับประมาณนาทีสิบนาที
น่าจะออกจากตัวเมือง ทางเข้าถ้ำช้าง
เออ
เออถ้าทางช้างถ้ำช้างนะ
เนาะทางทางเข้าทำสร้างเนาะทางหุ่นเนาะ เออเออนี่ครับ ออกมาจากท่าแขก ขอบใจเด้อสาวน้อยเด้อ
ใจคือกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาสิแวะมาอุดหนุนเจ้าอีกเด้อ
รุ่นหมักโม่
มักโม พูดพูดรถค่อย
โอ้บ่
เออ พูดเพิ่นบริการฮอดรถพร้อม
ใส่ในเบิดบ่ได้บ่
ได้
บ่ได้ได้
บ่ได้บ่ค่อยห้อยเอาก็ได้
ใจเด้อ
ขอบใจเด้อบ๊ายบาย โอ้พี่น้อง อุดหนุนแตงโมสาวน้อยนะครับอยู่แถวท่าแขกเด้อ นี่เป็นร้านจอดเยอะเด้อจอดขายจอดอย่างหลายเต็มเลยแถวนี้ นะเต็ม แวะมาซื้อกันได้นะครับออกจากตัวท่าแขกนี่ก็ ไม่ถึงห้านาทีเนาะตรงมาทางเมืองมหาชัยเมือง อ่า ที่จะไป เมืองยมราชเมืองนากายนะเส้นนี้ถ้าออกจากท่าแขกนะ เดี๋ยวผมจะเดินทางไปต่อนะครับตอนนี้ ได้มะโมกับน้อง น้อยแล้วขอบคุณนะครับ